สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Pet Remake กับการรีวิวตัวละครอีกหนึ่งตัวละครนะครับผมซึ่งเป็นตัวละครที่อยู่ในตู้กาชานะตอนนี้เนาะ ก็ต้องบอกว่าเป็นตัวที่อยู่ในตู้กาชา แต่ว่าเราอาจจะยังทำตัวละครตัวเนี้ยไม่ได้ เพราะว่ากว่าจะทำได้เนี่ยก็ต้องรอขั้น Mega กันเลยทีเดียว แต่ก็ถือว่าเป็นการรีวิวเพื่อปูแนวทางให้กับเพื่อนๆที่สนใจตัวละครตัวนี้อยู่ และอยากจะปั้นให้มันสุดนะครับผมเพราะเป็นหนึ่งในตัวละครที่ติด meta แบบยาวๆ เป็นตัวสาย support สนับสนุนทีมที่ค่อนข้างดีที่สุดในเกมณตอนนี้นะครับนั่นก็คือตัวของ Mega Diancie นั่นเอง ตัวของ Mega Diancie เนี่ยจะมีความสามารถอย่างไรบ้างนะครับอ่ะถ้าหากพร้อมแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยละกัน และถ้าหากว่าอยากได้รีวิวตัวละครตัวอื่น ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้ล่างคลิปได้นะครับ เกมมือถือสมัยนี้เนี่ยเป็นเกมที่มักจะต้องใช้เวลาในการเล่นและเวลาในการบอทหรือว่าเวลาในการเปิดเกมทิ้งไว้นานๆ ค่อนข้างที่จะเยอะมากในปัจจุบันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของเกม Roblox ต่างๆนะครับผมอ่ะหรือว่าเกม อาร์ โอ เอ็กซ์ อาร์ โอ เอ็ม หรือเกม Blitz Brave Soul นะครับผมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกมอื่นๆที่ผมอาจจะยังไม่ได้เล่นด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งมันต้องใช้งานในเรื่องของการบอทอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมขอเสนอโปรแกรม ยู จี Phone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับผม ยู จี Phone เนี่ยจะเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบ Cloud Phone นะครับผมมันเปรียบเสมือนเราเนี่ยมีมือถือเพิ่มขึ้นมาอีกเครื่องหนึ่งที่จะสามารถนำไปทำการเปิดบอทหรือ auto farm ในเกมต่างๆที่พูดถึงก่อนหน้านี้ได้ทั้งวันทั้งคืนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือทิ้งไปแล้ว ปิดคอมทิ้งไปแล้ว ปิดเน็ตทิ้งไปแล้ว ตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ตลอดเวลาและมันเหมาะมากๆสำหรับคนเล่นเกมในสมัยนี้นะครับ ถ้าหากว่าไม่อยากจะให้มือถือเสียไวหรือว่าไม่อยากจะเปลืองเงินค่าไฟมากเกินไป ยู จี Phone เนี่ยจะค่อนข้างตอบโจทย์มากๆนะครับ ราคาในการใช้งานเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้นนะครับผมถ้าหากว่าใครสนใจในการดาวน์โหลด ยู จี Phone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้ description นะครับผมหรือว่าใส่โค้ด level ไฟว์ เพื่อรับส่วนลดได้ ยี่สิบ บาท หรือจะนำไปทดลองในการใช้งานก่อนได้เช่นกันนะครับ Mega Diancie เนี่ยจะเป็นโปเกมอนที่เน้นในเรื่องของการสนับสนุนทีมเป็นหลักเลยนะครับผมซึ่งเขาจะมีความสามารถในเรื่องของการสร้างโล่รับ damage ปกป้องเพื่อนร่วมทีม สะท้อน debuff รวมถึงการ heal นะครับผมและการสร้าง damage เพิ่มเติมด้วย ซึ่งตัวละครตัวนี้ถามว่าทำยากไหมกว่าจะขึ้นตัวละครเป็น Mega ได้ ก็ต้องใช้ตัวละครซ้ำทั้งหมด สิบห้า ตัวละครด้วยกันนะครับผมในการทำตัวละครเดียซี่เนี่ยให้ขึ้นเป็น สิบเอ็ด ดาว และนอกจากนี้ยังต้องใช้ตัวละครที่เป็นธาตุเดียวกันกับเดียนซี่ไม่ว่าจะเป็นตัวธาตุหินแล้วก็ Fairy ในการทำหิน Mega ของเขา รวมถึงตัวละครที่อาจจะธาตุไม่เหมือนกันในการแปลงเป็นไอเทมในการทำตัวของ Mega ตัวนี้เพิ่มเติมด้วย ซึ่งต้องใช้ตัวละครซ้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะครับผมอ่ะสำหรับตรงนี้เนาะแต่ว่าที่มารีวิวตอนนี้เพื่อที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยได้เตรียมตัวในการทำกัน เพราะว่าตัวละครตัวนี้ถือว่าเป็นตัวละคร support ที่เก่งจริงๆนะครับ ซึ่งเขามี skill อะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันนะครับ อันดับแรกเลยก็คือ skill ที่หนึ่งนะครับผมตัวของ Crystal Rock นะครับซึ่ง skill ที่หนึ่งเนี่ยจะเป็น skill ที่ทำ damage หนึ่งเป้าหมาย เพิ่มพลังป้องกันนะครับผมเพิ่ม damage ที่ทำได้ และเพิ่มพลังโจมตีเวทเท่ากับพลังป้องกันเวท ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็นจำนวน สอง รอบด้วยกัน skill นี้เนี่ยไม่สามารถซ้อนทับได้นะครับผมและยังมีการไล่ตัวของ Sword Dance ให้กับตัวเองด้วยนะครับซึ่งจะเป็น skill ที่เอาไว้ combo กับ passive เพิ่มเติมด้วยนะครับ ต่อมา skill ที่สองนะครับเป็น skill โจมตีธาตุ Fairy Brilliant Body นะครับ skill นี้เนี่ยเป็น skill ที่แนว support เลยโดยเฉพาะนะครับซึ่งจะ heal ให้กับตัวเองและเพื่อนร่วมทีมที่ damage เยอะที่สุด และถ้าหากว่าโปเกมอนที่เป็น Fairy หรือธาตุหินเนี่ยก็จะได้รับการ heal เพิ่มเติมขึ้นด้วยอีกหนึ่งตัว เพิ่มโล่ให้กับเพื่อนร่วมทีมเป็นจำนวน สาม รอบด้วยกันนะครับเพิ่มอัตราการฟื้นฟูเลือดและลดความเสียหายที่ได้รับ และสะท้อน damage ส่วนหนึ่งไปหาศัตรูด้วยนะครับแล้วก็ heal ให้กับตัวเองได้ด้วยเนาะอันนี้ก็ถือว่าแค่ skill เดียวเนี่ยก็ support เพื่อนร่วมทีมเนี่ยได้หลากหลายมากแล้วนะครับ ในส่วนของ Ultimate Skill เนี่ยจะเป็นตัวของ Diamond Star War นะครับ skill นี้เนี่ยจะเป็น skill ที่ทำ damage อย่างรุนแรง และ control ศัตรูทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ และไม่ได้รับค่าความโกรธนะครับสร้าง damage พิเศษแก่ศัตรูที่โดน skill นี้ด้วย และนอกจากนี้เองเนี่ยยังมีการสร้าง buff กำแพงขนาดใหญ่ เอาไว้ป้องกันเพื่อนร่วมทีมนะครับผมถ้าหากว่ากำแพงตัวเนี้ยโดน damage จนแตกก็ยังทำการฟื้นฟูเลือดให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วย และถ้าหากว่าค่าฟื้นฟูที่เขา heal เนี่ยเกินหลอดเลือดของเพื่อนมาเนี่ยก็จะเป็นโล่ในการซึมซับ damage แทน แล้วก็สะท้อน damage ส่วนหนึ่งกลับไปหาศัตรูนะครับผมอ่ะจากตัวของ passive พิเศษ skill ดาบคริสตัลนะครับอ่ะตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่มี skill พวก สิบเอ็ด ดาวหรือ สิบสอง ดาวเพิ่มเติมนะ เพราะว่าตัวของเดซี่เนี่ยเดิมทีมันเป็น damage ที่เป็น skill สิบเอ็ด สิบสอง ดาวอยู่แล้วตามปกตินะครับผมซึ่งมันจะมี damage เพิ่มเติมจากตรงนี้ตามปกติจากตัวของ Holy Sword Beam นั่นแหละนะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวของ Passive Skill ของ Daisy กันบ้างนะครับผมซึ่ง skill Passive ของ Daisy นี่จะแบ่งแยกย่อยเป็น สี่ ประเภทด้วยกันนะครับอ่ะอันนี้ก็จะสรุปให้ฟังสั้นๆกันละกันนะครับผมอันดับแรกเลยก็คือเริ่มเกมมาหรือว่าเริ่มการต่อสู้เนี่ย ตัวของเดียนซี่จะสร้างกำแพง Ultimate Skill หนึ่งครั้งในการป้องกันเพื่อนร่วมทีม ซึ่งถ้าหากว่ามีโปเกมอนประเภท Fairy ธาตุหินธาตุดินอยู่ในทีมก็จะมีเลือดของกำแพงเนี่ยเพิ่มเติมขึ้นด้วย แล้วก็จะสร้างโล่ในการรับ damage ให้กับพวกธาตุดินธาตุหินแล้วก็ธาตุ Fairy ด้วยนะครับจำนวนสาม turn ด้วยกันเนาะอ่ะอันนี้ก็จะเป็น passive แรก ส่วน passive ที่สองเนี่ยถ้าหากว่ากำแพง ultimate ของเดียนซี่ยังอยู่ไม่ว่าจะมาจาก passive skill หรือว่าจะมาจากตัวของ ultimate เองก็ตามนะครับ damage ที่เราได้รับเนี่ยจะลดลงแล้วก็จะสะท้อน debuff ทั้งหมดไปหาศัตรู ถ้าหากการ heal ที่เราได้รับเนี่ยเกินมาจาก เอช พี ของเราเนี่ยก็จะเพิ่มกลายเป็นโล่รับ damage ให้แทนนะครับผมอ่ะอันนี้ก็ passive ที่สองเนาะ ต่อมา passive ที่สามนะครับ passive ที่สามเนี่ยมันจะเป็น damage ที่เราจะสะท้อนกลับไปนะครับทุกครั้งที่กำแพงเนี่ยโดนสร้าง damage ใช่ไหมก็จะมีการสร้างดาบหินโจมตีกลับไปหาศัตรูแล้วก็เพิ่มเกจให้กับตัวเองนะครับผมแล้วก็จะเพิ่มในเรื่องของความต้านทานแล้วก็ลดความเสียหายให้กับตัวเองด้วยนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็น passive ที่สามสั้นๆง่ายๆเลยนะครับผมต่อมานะครับก็จะเป็น passive สุดท้ายละซึ่ง passive สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น skill ที่เอาไว้ช่วยป้องกันเพื่อนร่วมทีมอย่างพวก Fairy ดินหิน เราเนี่ยจะโดนลดความเสียหายบางส่วนแล้วก็ต้านทานสถานะได้นะครับอันนี้ passive หลักๆที่เราเนี่ยเอามาให้ฟังคร่าวๆแล้วขี้เกียจมานั่งแปลเยอะนะครับเพราะว่าถ้าแปลเยอะเดี๋ยวมันจะงงนะครับเอาเป็นว่าฟังให้พอเข้าใจแล้วกันนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ skill ของเดียนซี่กันบ้างละกันนะครับผมอ่ะไปเลยละกันเนาะอ่ะอันนี้เนี่ยเราเข้าเกมมาเราก็จะเห็นแล้วว่าตัวของเดียนซี่เนี่ยจะมีกำแพง ultimate skill ของเขาก็คือโผล่ขึ้นมาละให้เห็นนะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็น passive ของเขาที่เริ่มเกมมาก็จะมีการสร้างกำแพงขึ้นมาเลยนะครับเดี๋ยวต่อมาเรามาดูตัวของ skill หนึ่งกันก่อนละกันนะครับผมรูปแบบการโจมตีจะเป็นยังไงนะฮะ ปึ๊บเพิ่มพลังโจมตีพลังป้องกันนะครับผมเพิ่มเยอะมากๆเลยนะสำหรับอันนี้บอกเลยว่าทั้งถึกทั้งอะไรเยอะมากแล้วก็จะเห็นว่าจะมีความสามารถในเรื่องของการป้องกันค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรเหมือนกันสะท้อน debuff ที่ศัตรูโจมตีกลับไปด้วยนะฮะถ้าหากเราติด debuff ก็จะสะท้อนกลับไปหาตัวศัตรูที่โจมตีตัวถัดไปเนาะอ่ะพออยู่ในโล่ตรงนี้เนี่ยเดียนซี่ก็จะได้รับในเรื่องของค่าพลังโจมตีเพิ่มเติมขึ้นด้วยนะครับต่อมาเดี๋ยวเรามาดูที่ skill สองกันบ้างละกันนะครับปึ๊บ อันนี้เนี่ยก็จะเป็น buff นะฮะ บึ้ม อ่ะเพิ่มเลือดเพิ่มการต้านทานนะครับผม อ่ะมีการสร้างโล่เพิ่มขึ้นมานะฮะ ถือว่าอึดอยู่พอสมควรเลย สุดท้ายก็จะเป็น Ultimate Skill นะครับ Diamond Star Wall นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย Diamond Star Wall ถ้าหากว่าเราใช้งานคู่กับตัวอ่า monster ที่มันโจมตีทีเดียวแล้วไม่ตายเนี่ยมันจะมีการกักขังศัตรูด้วยนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เป็นจำนวนหนึ่ง turn ด้วยกันคือต้องบอกว่า damage เองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแรงอยู่พอสมควรนะครับไม่ไม่ใช่ว่าจะเบาขนาดนั้นนะเห็นไหมว่าจะมีตัว monster ตัวหนึ่งเนี่ยมีติดสถานะพวกนี้ด้วยนะครับคริสตัลที่แปะอยู่บนตัวเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสถานะพิเศษของเดนซี่ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวละครหลักที่เราใช้งานเป้าหลักนะฮะ เดี๋ยวจะขอเร่ง speed แล้วก็ไปใช้กับพวก monster ที่อยู่ข้างหลังอีกทีนึงแล้วกันนะ ตัวที่มันถึกๆหน่อย กำแพงนี่คือถึกมากเลยนะ กว่าจะแตกนี่คือนานมากเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ไปที่จิบะคอยแล้วกันนะครับ คิดว่าน่าจะไม่ตายนะ อ่ะโอเคไม่ตายนะครับ แล้วก็จะติดคริสตัลขนาดใหญ่เนาะเคลื่อนไหวไม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือข้าม turn ไปเลยรอบหนึ่ง เนาะ แล้วก็ให้ดูความถึกของกำแพงนะฮะ จริงๆแล้วอันนี้เป็นด่าน hard นะครับ ซึ่งด่าน hard เนี่ย monster ใน wave บอสเนี่ยจะค่อนข้างตีแรงมากๆ ซึ่งจะเห็นได้ว่าเดนซี่เนี่ยแทบจะไม่โดน damage จากการที่แบบโล่แตกเลยนะ พอเข้า turn รอบใหญ่เนี่ยก็จะมีการ heal ให้กับตัวเองเพิ่มเติมด้วย นะครับ เห็นไหมว่าค่อนข้างที่จะแบบถึกมากๆเลย เอายังไงให้ลงก่อน ในขณะที่เราเคยรีวิวในคอสมาสิบเอ็ดดาวไปแล้วในคอสมาสิบเอ็ดดาวเนี่ยเอาจริงยังยืนทนไม่ค่อยได้เลยนะ เพราะว่าตัวมันอ่ะเป็นตัว damage ก็จริง damage แรงก็จริงแต่ว่าในเรื่องของการป้องกันอะไรพวกเนี้ยการเอาชีวิตรอดเนี่ยมันสู้กับพวกตัวละครเหล่านี้ไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ โล่ไม่มีคำว่าแตกเลย เดี๋ยวเราปล่อยให้มัน auto ตีไปจนจบแล้วกันนะฮะ อ่ะถึงจะตี damage ได้ทีละตัวนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆตรงนี้ก็คือไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ เจนซี่ก็ถือว่าสบายๆครับ ชิวๆเป็นตัวหนึ่งที่ถ้าหากว่าเราจะเล่นสาย support ทีม fairy หรืออะไรพวกเนี้ยแนะนำว่าควรเปิดเลยนะ เก่งมาก เปิดเอาไว้แล้วก็แบบว่าคาดหวังว่าเราจะรอทำเป็น mega เลยอะไรอย่างเงี้ย เก่งมากๆเลย ถึงแม้ว่าตัวของเดนซี่เนี่ยจากที่เราเห็นในการเล่นตะกี้ไปแล้วเนาะเรื่องของการทำ damage ของเดนซี่เนี่ยในการเคลียร์มอนเยอะๆหรืออะไรพวกนี้หรือว่าการโจมตีเป็นหมู่เนี่ยเขาอาจจะทำหน้าที่ได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าในเรื่องของการสร้าง damage เดี่ยวเนี่ยก็ไม่ได้แพ้หน้ากับตัวละครอื่นๆเลยนะครับเพราะว่า Ultimate Skill ก็ค่อนข้างแรงอยู่พอสมควร แล้วก็ในเรื่องของการทำให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยมีความอึดแล้วก็ความถึกเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าถึกมากๆเลยทีเดียวนะครับตีก็คือโล่ยังไม่แตกเลยขนาดด่าน hard นะครับอันนี้ตัวละครเนี่ยเป็นเลเวลหนึ่งเท่านั้นนะครับพลังแค่ สองหมื่น เนี่ยก็คือด่าน hard ตะกี้เนี่ยมอนตีแทบจะไม่แตกเลยนะครับอ่ะอันนี้ก็ถือว่าดูเอาไว้เป็นแนวทางละกันสำหรับคนที่อยากจะทำตัวของเดนซี่นะครับถ้าหากใครอยากทำเนี่ยจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างหลักๆเลยก็คือต้องเอาเดนซี่ปกติที่มีสิบเอ็ดดาวนะครับเตรียมเอาไว้หนึ่งตัวนะครับโปเกมอนที่เป็นธาตุ fairy แล้วก็ธาตุหินจำนวนหนึ่งผมก็จำไม่ได้ละว่าต้องกี่ตัวเนาะจะต้องเอาไปย่อยเป็นหิน Mega แล้วก็โปเกมอน S บวกอีกตัวอื่นๆด้วยนะครับซึ่งโปเกมอนที่เป็นอ่าหินกับ fairy เนี่ยก็ต้อง S บวกเหมือนกันนะอ่ะย่อยเป็นหิน Mega แล้วก็ย่อยเป็นของในการทำนะครับรู้สึกว่าน่าจะเยอะอยู่พอสมควรเนาะน่าจะสิบตัวขั้นต่ำรวมๆกันอันนี้ก็ถือว่าเตรียมตัวเอาไว้นะครับก็จะทำได้ประมาณตอนเลเวลเจ็ดสิบนะครับถ้าจำไม่ผิดรอเปิดระบบ Mega Evolution ก่อนนะครับอ่ะสำหรับตรงนี้เนาะก็ใช้งบประมาณพอสมควรเลยนะครับถ้าหากว่าตั้งเป้าไว้ละอยากจะทำตัวเดียวเนี่ยตัวนี้ถือว่าทำง่ายเพราะว่ามีให้เปิดในตู้ restore ด้วยแล้วก็สะสมพวกคลิปแดงมาอัดเพิ่มเติมก็โอเคอยู่นะครับอ่ะโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ถ้าหากวันนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยละกันนะครับในรอบหน้าอยากจะได้ตัวละครตัวไหนเพิ่มเติมอีกก็คอมเมนต์อันไว้ได้นะครับยังไงวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายน้องๆทุกคนนะครับ